สวัสดีครับ ในยุคที่แบบเอ่อทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลย การสร้างตัวตนหรือที่เราเรียกว่าแบรนด์ให้คนจำได้เนี่ยเลยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจเล็กกลางใหญ่ก็ตาม มีประโยคนึงจาก The Skill Up Next ที่เราได้ข้อมูลมา ผมว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่าสินค้าเนี่ยอาจจะขายได้แค่ครั้งเดียว แต่แบรนด์ต่างหากคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับมาหาเราอีกเรื่อย ๆ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีแบรนด์ที่เอ่อชัดเจนเนี่ย ธุรกิจเล็กๆ ส่วนใหญ่มักจะหลงทางง่ายมากๆเลยนะคะ แบบไม่รู้จะสื่อสารกับใครหรือจะสื่อสารยังไงให้มันตรงจุด สินค้าอาจจะดี บริการอาจจะเยี่ยม แต่ถ้าไม่รู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหน ต่างจากคนอื่นยังไง ก็เอ่อยากค่ะที่จะโตแบบยั่งยืน การมีแบรนด์ที่ชัดเจนตั้งแต่แรก ๆ มันเหมือนช่วยวางเสาเข็มให้ธุรกิจเลยค่ะ ช่วยกำหนดทิศทาง สร้างความได้เปรียบ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า เอ๊ะ เราทำสิ่งนี้ไปทำไมกันแน่
ซึ่งเครื่องมือที่ทาง The Skill Up Next ใช้แล้วเราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้ก็คือตัว Brand Canvas นะครับ เขาบอกว่ามันช่วยให้เราเห็นภาพรวมของแบรนด์ทั้งหมดได้ ในหน้าเดียวเลย เหมือนเป็นพิมพ์เขียวธุรกิจเลยเนาะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจหลักคิด สิบสอง ข้อ หรือ สิบสอง คำถามสำคัญจาก Canvas ตัวนี้นี่แหละครับ ว่ามันช่วยให้ธุรกิจตอบคำถามสำคัญสำคัญเกี่ยวกับตัวเอง ให้มันคมชัดขึ้นได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตัว Brand Canvas เนี่ยมันเหมือนบังคับให้เราต้องหยุดคิด แล้วก็ตอบคำถามสำคัญสำคัญ สิบสอง ข้อ ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อาจจะลองแบ่งเป็นสัก สาม กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกเลยก็คือเรื่องรากฐานของแบรนด์นะคะ พวก why where how อันนี้คือคำถามใหญ่ ๆ ที่เป็นหัวใจหลักเลย เช่น Brand Purpose แบรนด์เราเกิดมาเพื่ออะไร Vision เราอยากเห็นโลกในอนาคตเป็นแบบไหน แล้วก็ Mission เราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง และที่สำคัญคือ Brand Values คุณค่าอะไรที่เรายึดถือจริง ๆ ในการทำธุรกิจ คือถ้าตรงนี้มันไม่ชัดนะคะ การตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ เนี่ยอาจจะแกว่งได้ง่ายมากเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นคำถามเออเชิงปรัชญานิด ๆ เลยนะครับ แต่จริง ๆ มันสำคัญมาก ๆ เลยเนาะ อย่าง Purpose หรือ Vision เนี่ย บางทีเขียนไว้สวยหรูเลย แต่จะทำให้มันจับต้องได้จริง ๆ ในทางปฏิบัตินี่สิ อันเนี้ยน่าจะท้าทาย
ใช่ค่ะ ท้าทายมาก
แล้วกลุ่มที่สองแล้วครับ ที่ว่าด้วยการเชื่อมต่อกับลูกค้า
กลุ่มที่ สอง จะเป็นเรื่องการเชื่อมต่อกับลูกค้าค่ะ Who feel pain promise อันนี้จะเน้นไปที่ความเข้าใจลูกค้าแบบลึกซึ้งเลย ต้องตอบให้ได้ว่า target audience เนี่ย เรากำลังคุยกับใครกันแน่ brand personality ถ้าแบรนด์เราเป็นคนจะมีนิสัยบุคลิกยังไง key problem solve เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาปมไหนให้ลูกค้าได้บ้าง แล้วก็ brand promise คือเราให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเขา จุดที่น่าสนใจคือเรื่องพวกนี้มันเชื่อมกันหมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักลูกค้าดีพอ target audience หรือสัญญาในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเรา brand promise การสื่อสารมันก็จะเอ่อเพี้ยนไปได้ง่าย หรืออย่าง brand personality บุคลิกแบรนด์ บางทีธุรกิจเล็กๆ อาจจะ เอ๊ะ จะดู fake ไปไหม ไม่จริงค่ะ มันคือการคุมโทนให้สม่ำเสมอมากกว่าให้คนจำได้
อ๋อ ครับครับ การกำหนดบุคลิกแบรนด์นี่ก็น่าสนใจนะครับทำให้แบรนด์มันดูมีชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียว แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ คืออะไร
กลุ่มสุดท้ายคือการลงมือทำในสนามจริงค่ะ พวก Unique Product Channel Experience อันนี้คือส่วนที่ลูกค้าจะได้เจอได้สัมผัสกับแบรนด์เราจริง ๆ แล้ว ต้องตอบให้เคลียร์เลยว่า differentiation จุดแข็งหรือความต่างของเราคืออะไร เมื่อเทียบกับคนอื่นในตลาด Core offerings สินค้าหรือบริการหลักๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าคืออะไร Brand channels เราจะสื่อสารจะส่งมอบของผ่านช่องทางไหนบ้าง และสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือ Brand Experience ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์หรือความรู้สึกแบบไหน ตลอดทางที่เขาเจอกับแบรนด์เรา
พอมาถึงตรง differentiation หรือความแตกต่างเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่เอ่อวัดกึ่งกันเลยนะฮะว่าเราต่างจากคนอื่นยังไงจริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดไปเองฝ่ายเดียว
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ต้องชัดมาก แล้วก็ต้องสะท้อนมาจากรากฐานที่เราวางไว้ตั้งแต่กลุ่มแรกด้วยนะคะ คือการตอบคำถามทั้ง สิบสอง ข้อนี้ได้ชัดเจนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การกรอกแบบฟอร์มให้เสร็จๆไปนะ แต่มันคือการสร้าง ดี เอ็น เอ คือการวางรากฐานที่แข็งแรงจริง ๆ ให้กับแบรนด์ เหมือนที่ในข้อมูลเขาย้ำไว้เลยค่ะว่า หากคุณตอบคำถามทั้ง สิบสอง ข้อนี้ได้ชัดเจน นั่นแหละคือสัญญาณว่าแบรนด์คุณเริ่มแข็งแกร่งแล้ว
อืม ซึ่งก็กลับไปที่แนวคิดหลักที่คุยกันตอนแรกเลยนะครับว่า แบรนด์ไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ต้องเริ่มให้ชัดก่อน การใช้เครื่องมืออย่าง Brand Canvas แบบนี้ ก็คือการช่วยให้การเริ่มต้นมันชัดเจน และก็มีทิศทางที่ถูกต้องนั่นเอง และสำหรับใครที่ฟังอยู่ แล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจ อยากลองเอา Brand Canvas ไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง หรือกับทีมของตัวเองดูบ้าง ทาง The Skill Up Next เขาก็ใจดีนะครับ มีเทมเพลตของ Brand Canvas นี้เตรียมไว้ให้ด้วย ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อขอรับเทมเพลตได้โดยตรงเลย ลองทักไปที่เพจหรือช่องทางของ The Skill Up Next ได้เลยครับผม
ค่ะ สรุปสั้นๆ ก็คือการสร้างแบรนด์ให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการกำหนดทิศทาง สร้างความแตกต่าง แล้วก็สร้างความผูกพันกับลูกค้า ซึ่ง Brand Canvas ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จับต้องได้จริง ช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็ลงรายละเอียดได้เป็นระบบทำให้การเริ่มต้นนั้นชัดอย่างที่มันควรจะเป็นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากรายละเอียดทั้ง สิบสอง ข้อใน Brand Canvas ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ถ้าให้เลือกความรู้สึกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่อยากให้ลูกค้ารู้สึกหรือจดจำได้ทันทีเมื่อนึกถึงแบรนด์ของเรา ความรู้สึกนั้นมันคืออะไร ลองไปคิดกันดูนะครับ